เสร็จแล้วค่ะ อร่อยนะคะ ทานดูแล้วมันนึบๆของหน่อไม้นึบๆของเห็ดหอมนึบๆของดอกไม้จีน หมูก็นุ่ม มันลื่นๆของแป้งมันนิดนึง ลื่นคอเลยค่ะ รับรองค่ะ ทำให้สวทานนะคะ ชอบมากเลยค่ะ หอมน้ำมันงา เผ็ดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะ อากาศร้อนๆ มาทำอะไรรับประทานอร่อยๆกันดีค่ะ หน่อไม้ค่ะ อันนี้หน่อไม้เขาดองน้ำเกลือนะคะ ช่วยก็ซื้อมา ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาคิดเมนูกัน หมูผัดหน่อไม้ค่ะ ก็เริ่มจากหมูนะคะ หมูนี่คือหมูหมัก ทีแรกว่าจะมาทำราดหน้า เอามาทำนี้ก็ได้ ต้องหมักนะคะ ไปดูวิธีการหมักหมูราดหน้าค่ะ นุ่มฟูอร่อยเลยค่ะ หมูนะคะ ประมาณ2ถ้วย หน่อไม้นี่ก็ประมาณถ้วยครึ่งนะคะ ใกล้เคียงกัน แล้วก็มีไอ้ดอกไม้จีน อันนี้รวมกันไปเท่ากับอันนี้2ถ้วย ถ้วยครึ่งครึ่งถ้วย2ถ้วยนะคะ ส่วนเครื่องประกอบอื่นๆก็มีกระเทียม เต้าซี่ดำ เต้าซี่นะคะ ทานแล้วมีประโยชน์มีโปรไบโอติก เห็ดหอมแช่น้ำแล้วก็ไอ้นั่น ซีอิ๊วขาว แป้งมัน ซอสภูเขา ซอสแม็กกี้อะค่ะ แล้วก็กระเทียม น้ำมันงานะคะ เดี๋ยวจะเอานี่ไปผัดให้หอม แล้วก็ฉ่าซีอิ๊วไปหน่อยนึง แล้วค่อยผัดหมู ตักขึ้นแล้วค่อยผัดหมูนะคะ แล้วอันนี้ก็เอาไปทอด คือทุกอย่างต้องไปทอดทอดหมด แล้วนี่ใส่ที่หลัง ไปพบขั้นตอนกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ อันนี้กระทะเหล็กนะคะ ยังไม่ต้องร้อนมากนะคะ เพราะเดี๋ยวไฟมันพลึบค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไป คือว่าเราจะเจียวเห็ดหอมให้หอมอะใส่เห็ดหอมก่อนนะคะ เพราะว่าเห็ดหอมเนี่ยมันใช้เวลาทอดสักพักหนึ่ง แล้วก็เทียมเจียวเนี่ย ใช้เวลาเร็วกว่าเห็ดหอม เราก็เลยใส่อย่างนี้นะคะ เจียวสักพักหนึ่งค่ะ กระทะนี่ดีนะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็ร้อนดี คือมันบางแล้วมันแนบกับไฟอ่ะ นี่ไฟอ่อนนะคะ เอาไว้ข้างๆค่ะ เดี๋ยวจะตักขึ้นค่ะ ใส่น้ำไว้ไว้ผัดให้หอมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะฉ่าซีอิ๊วลงไปให้หอม ใส่หมูไปค่ะ ไอ้หน่อไม้เนี่ย ตักขึ้นดีกว่าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันข้างๆกระทะมันร้อนแล้วมันจะดำๆเกรียม สีสันไม่สวยงาม นะคะ ตักขึ้นหมู อันนี้หรี่ไฟอยู่นะคะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะร้อนมากถ้าเพิ่มไฟแล้ว เพิ่มไฟค่ะ วนเลยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้หมูราดหน้านะคะ หมักไว้ มันจะนุ่มฟูขาวเลยค่ะ เอาละค่ะ ความหอมของกระทะขึ้นแล้วนะคะ หรี่ไฟค่ะ หมูนี่กลางสุกกลางดิบนะคะ เราจะใส่หน่อไม้ลงไป นี่ อร่ามเลยค่ะ ความหอมของกระทะจะขึ้นมาค่ะ ใส่ แม็กกี้ค่ะ เต้าซี่ กับ พริกแดงเพื่อความสีสันสวยงาม เต้าซี่นะคะ ถ้าไม่มีก็สั่งทางเน็ตนะคะ สั่งทางไลน์ ทางเน็ตนะคะ มันมาจากทางใต้ค่ะ เจ้านี้ถูกค่ะ ดิฉันซื้อ ถุงนึงมันแค่ 25 บาท 30 บาท แต่ค่าส่งแพงค่ะ เอาละค่ะ อย่างนี้นะคะ เติมน้ำไปนิดนึงเพื่อใส่แป้งมัน น้ำนี้ก็คือน้ำที่ว่าล้างจาก พวกซีอิ๊วอะไรอะค่ะ นี่นะคะ เพราะถ้าเกิดคุณมันแห้งไปเนี่ย เดี๋ยวแป้งมันมันจะเป็นก้อนนะคะ นี่นะคะ ใส่แป้งมันให้มันข้นๆกินแล้วจะได้ลื่นๆคอค่ะ ต้นหอมค่ะ ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะปลูกเองค่ะ น้ำมันงาค่ะ เหยาะๆไปหน่อยนึงเพื่อความหอมของกับข้าวจีน เอาละค่ะ อันนี้ไฟแรงแล้วเห็นไหมคะ ว้าว นี่ เสร็จเลยค่ะ ใส่อย่างนึงยังไม่ต้องคนนะคะ ใส่ พร้อมกันทุกอันลงไปแล้วค่อยคนทีเดียวเลยค่ะ ไม่เสียเวลา เสร็จพิธีค่ะ ตักขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ อร่ามเลยค่ะ ไปเสิร์ฟค่ะ นิดๆ หอมแดงงอกรากแล้วนะคะ ห่อไว้ในตู้เย็นกับกระดาษชื้นๆนิดนึง เดี๋ยวเอาไปปลูกค่ะ จะได้มีต้นหอมมาให้เราทานอย่างนั้น แต่ว่ามันอาจจะไม่สวยงามเหมือนที่เขาปลูกขายนะคะ อันนี้รับรองคุณภาพเพราะปลูกเองกับมือค่ะ จานหนึ่งที่ว่าทานดอกไม้หน่อไม้ได้นะคะ อาหารหมักดองไม่ใช่ว่ามีข้อเสียทุกอย่าง อย่างที่บอกอาหารหมักดองนั้นมันจะมีโปรไบโอติก ซึ่งช่วยย่อยในลำไส้ในการนำวิตามินบี ต่างๆเนี่ยเข้าร่างกายได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยการขับถ่าย แต่ต้องรู้จักวิธีทำนะคะ เคล็ดลับดีๆมาแชร์กันค่ะ สวรู้ทันโลก Senior 5G++ by Dada ค่ะ สวัสดีค่ะ